เราจะเอาชนะใครได้มากมายขนาดไหนก็ตาม ยังไม่ประเสริฐเท่ากับการเอาชนะจิตใจของตนเอง เอาให้ชนะ ความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจตน ผู้นั้นแหละจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง เห็นความจริงคือเห็นความไม่จริง อารมณ์มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกข์ก็เพราะการไม่พอ ใจไม่เคยพอ อยากได้ อยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง ไม่ทุกข์ก็ให้มันรู้ไปสิ อยากร่ำอยากรวย ก็ต้องลงแรงสร้าง ต้องลงทุน อยากพ้นทุกข์ก็ต้องปฏิบัติธรรม โดยมี ทาน ศีล ภาวนา เป็นเครื่องนำพาสู่การพ้นทุกข์ กายอยู่ไหน ให้ใจมันอยู่นั่น ไม่ใช่ว่า กายนั่งอยู่นี่ แต่ใจมันไหลไปกับความคิด ฝึกจิตให้อยู่ในกาย นั่นแหละ สิ่งที่ควรเจริญ